สวัสดีครับพบกับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมี Toyota Revo คันนี้มานำเสนอนะครับเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานมานะครับผมต้องบอกว่าเข้าศูนย์ทุกระยะ ประวัติดีคันนี้เช็คศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมได้เป็นรถยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้และแบรนด์หลักอย่าง Toyota ต้องบอกเลยว่าใช้งานดีแน่นอน คันนี้รถเข้าใหม่นะครับผมพามาดูสภาพเดิมๆเลยนะครับว่ารถที่เข้าใหม่เป็นยังไง ต้องบอกว่ามีฝุ่นมีอะไรบ้าง เพราะว่าคำว่ารถเข้าใหม่คือ ไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บสีไม่ทำอะไรเลยนะครับผม พามาดูสภาพเดิมๆแบบนี้คุณลูกค้าจะได้สบายใจว่าเราคัดรถมาให้แล้วนะครับผมและถ้าคันนี้นะครับคุณลูกค้าชื่นชอบอยากส่งให้คนที่คุณลูกค้ารักได้ดูรถสวยๆนะครับผมสามารถแชร์คลิปนี้ไปได้เลย และฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับผมลงคลิปรถสวยๆให้ดูทุกวันนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี Prerunner นะครับเป็น Double Cab หรือว่า สี่ ประตูนั่นเองนะครับผมรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ต้องบอกว่าเลขไมล์คันนี้เร้าใจมากไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลครับคุณลูกค้า ไมล์แปดหมื่น โลต้องบอกว่ามาไวไปไวแน่นอน โฉมหน้าคันนี้เป็นโฉมหน้าหล่อนะครับผมเป็นโฉมหน้าหล่อนะเห็นไหมหนวดของเขาเป็นสีดำแบบนั้นเลย แล้วดูโครเมียมกรอบโครเมียมสวยมากนะครับผมคันนี้ได้ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมแต่บอกเลยว่าสว่างไสวแน่นอน ไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ก็ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ สี่ห้าสี่เจ็ด จำง่ายกรุงเทพมหานคร ดูแม็กกันบ้างครับ คันนี้แม็กเดิมโรงงานนะคุณลูกค้า แม็กเดิมโรงงานนะครับ เห็นไหมโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับผม คันนี้นะ คุณลูกค้าได้ยางเป็นของ Bridgestone นะครับ ได้ยางดีนะ แล้วดอกยางต้องบอกว่าใช้แบบใช้ไปเลยลูกค้า เหลือๆนะ เอาดูกันหน่อยเนี่ยรถเดิมๆให้ดูนะ ไม่มีไปทำอะไรมา มีฝุ่นบ้างนะ คุณลูกค้าอย่างที่ผมบอกไปนะ รถมันเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้ล้าง ถ้าล้างออกมาบอกเลยว่า ถูกอกถูกใจ ต้องตาต้องใจแน่นอนคันนี้ แต่ถึงจะมีฝุ่นนะ มันบดบังความสวยของรถไม่ได้นะ คุณลูกค้าเห็นไหม ตัวน็อตตัวอะไรนี่ โอ้โห สภาพสมบูรณ์สุดเลย คันนี้บันไดข้างก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นลงรถสะดวกสบายนะครับ คุณผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือว่ามีลูกนะครับตัวเล็กๆเนี่ย แต่ขึ้นรถนี่ต้องบอกว่าสบายเลยนะครับคันนี้ กระจกข้างนะครับ มีกรอบโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับ หล่อๆเลย แล้วพร้อมไฟเลี้ยวมาในตัวนะ คันนี้ดูนะ ลูกค้า ฟอนต์ Hilux เดิมๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่ครบถ้วนหมดนะ มือจับคันนี้ได้เป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ มือจับของ Toyota Revo ยกหลังๆมาเนี่ย ข้างในกันบ้างครับผม ฝั่งประตูนะครับ ตรงนี้นะครับหุ้มผ้ามาให้นะครับ จับมีความรู้สึกนุ่มนะ แล้วตรงนี้ได้เป็นโครเมียมลูกค้าเห็นไหมโครเมียมนะ รถสวยมากคุณลูกค้า เบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ระบายอากาศดีเยี่ยมนะ ไม่อมความร้อนนะครับทำความสะอาดไม่ต้องห่วงนะครับ ผมทำความสะอาดได้อยู่แล้วนะครับ เบาะผ้ารุ่นใหม่ ทุกวันนี้ทำความสะอาดไม่ยากแล้วนะครับผม ฝั่งกันหน้ากันบ้างครับ นี่เลยฝั่งผู้โดยสารนะ มีที่วางขวดน้ำวางกระป๋องน้ำให้นะครับผมเดินทางไกลสะดวกสบายแล้วไม่ใช่แค่นี้นะ คุณลูกค้า รู้ไหมว่าคันนี้อ่าขออภัยนะ คันนี้นะครับมี cooler box cooler box นะครับไม่ใช่ช่องเก็บเอกสารนะ ตรงนี้มันจะมีเป็นช่องที่ให้ความเย็นออกมา คือเดินทางเนี่ยอย่างตรงเนี้ยมีที่วางแก้วให้ใช่ไหมอ่ามีที่วางแก้วให้ แต่ระหว่างที่เรายังไม่ได้เปิดกระป๋องไม่ได้เปิดขวดเนี่ยนะครับ นี่เลย แช่เอาไว้นะครับ แช่ไว้เย็นๆได้เลย คุณลูกค้า เดินทางไกลๆนะ หรือว่าจะแช่นมให้ลูกก็ได้เห็นไหมครับ รถมันจัดเต็มมาให้แล้วเรื่องความสะดวกสบาย ช่องเก็บเอกสารนะครับโอ้โหกว้างขวางนะ มือเข้าไปได้ลึกๆอย่างนี้เลย เก็บของได้เยอะนะครับ เอกสารเนี่ยเก็บได้ครบๆเลยนะครับ มาดูโครงสร้างรถกันบ้างคันนี้เป็นไงนะครับ สภาพสมบูรณ์เรียบร้อยดีหรือไม่นะ นี่เลย เม็ดอาร์คนะครับ เรียงตัวสวยงามแบบนี้อาร์คเดิมโรงงานแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคันนี้เรารับประกันโครงสร้างรถนะ คุณลูกค้าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะครับผมถ้ามีเอารถมาคืนเรารับซื้อเต็มจำนวนเลยนะครับ ระบุในสัญญาให้เลยนะ ไม่ได้พูดปากเปล่านะครับผม แล้วดูหัวน็อตนะ ลูกค้าเห็นไหมไม่มีขยับเขยื้อนนะ สภาพเนี่ยเดิมๆสวยมาก ข้อดีของการได้ดูรถเข้าใหม่คืออะไรรู้ไหมคือมันอาจจะมีฝุ่นบ้าง แต่คุณลูกค้าได้เห็นรถสภาพเดิมๆที่มันยังไม่เก็บงานอ่ะ เห็นไหมสวยนะครับ สวยมากนี่เห็นไหมขึ้นลงไม่บ่อย ขึ้นลงไม่บ่อยนี่ต้องมีถลอกนะครับ อย่างนี้เห็นไหมสภาพเดิมหมดนะ ดูตัวน็อตนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆของรถ สภาพเรียบร้อยมากๆ คุณลูกค้าเห็นไหมนี่ให้ดู ตรงไหนนะครับ ที่ดูไม่ชัดบอกผมได้นะครับ ผมบอกผมได้เลย โอ้โห ฝั่งคนนั่งด้านหลังกว้างขวางมากคันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะ เดินทางเนี่ยคุณลูกค้ามีครอบครัวนะครับ เดินทางกันได้หลายคนเลยนะคันนี้ seat belt มีมาให้แล้วเบาะกลางตรงนี้ครับได้ลูกค้า นี่พับลงมาเป็นที่วางแขนได้นะครับ หรือวางแก้วน้ำวางขวดน้ำแก้วใหญ่ๆอย่างพวกแก้วยตินี่วางได้เลยนะครับผมสะดวกสบายสุดๆแล้วนะครับ รถกระบะทุกวันนี้จัดออปชั่นมาให้ขับขี่ใช้งานได้เลย ด้านหลังมีลำโพงหลังมาให้นะครับ มีลำโพงด้านหน้าด้านหลังนะครับ คันนี้นะเดินทางฟังเพลงใครชอบฟังเพลงต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายและ entertainment แน่นอนอ่าอ่าโครงสร้างเป็นไงบ้างด้านหลัง ด้านหลังโครงสร้างนะครับ นี่เลยกิบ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 เลยนะครับ ไม่แพ้ด้านหน้า เพราะถ้ามันชนฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ไปกันหมดนะครับ เห็นไหมอาร์คเดิมโรงงานอยู่กันครบๆนะอาร์คเดิมงานอยู่กันครบๆโอ้โหเก็บยางนิดนึงโอ้โหแน่นมากเนี่ยเห็นไหมให้ดูให้ดูรถสภาพเดิมๆนะครับ เข้ามาใหม่ๆแบบนี้นะครับแชสซีกันบ้างครับ มีฝุ่นนะ อย่างที่บอกว่ารถเข้าใหม่นะครับอย่าถือสากันนะคุณลูกค้า อย่าถือสากันแต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ล้างออกมาแล้ว ถูกตาต้องใจแน่นอน แล้วดูแชสซีเดิมๆไม่มีตัดนะครับ ไม่เคยไปตัดเว้าโหลดเตี้ยมาแน่นอนเห็นไหม อย่าให้ฝุ่นมันบดบังความสวยของรถครับคุณลูกค้า เห็นไหมโอ้โห สภาพ รถนี่อื้อหือเจ็บเอี่ยมเลยนะ คือถ้าหาใช้งานอยู่เนี่ย จบๆนะครับคันนี้ ช่วงนี้ฝนมันตกนะ ฝุ่นมันก็ดีดรถมาบ้างนะคุณลูกค้าเห็นไหมแต่ดูท้ายนะ ฟอนต์โตโยต้าเนี่ยโหโคมไฟ ไม่มีเหลืองไม่มีรอยแตกนะ รถจอดตากแดดนานๆบางคันเนี่ยต้องบอกว่าเหลืองแล้วแตกแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม เป็นตัว E นะครับ Hilux ตัว E นะครับ แล้วดูฟอนต์ Revo ก็เดิมๆ สวยมากอ่ะดูเนื้อกันหน่อยนะคุณลูกค้า อ่า คันนี้ไปลุยฝนมานิดนึงนะลุยฝนมานิดนึงนะ แต่ให้ดูให้ดูอะไร ให้ดู liner liner ไม่มียุบไม่มีบุบนะ ลูกค้าเห็นไหมอ่ะดูข้างล่างกันหน่อย ดูข้างล่างกันหน่อย โอ้โห แห้งสนิทนะ น้ำไม่เข้าแน่นอน ลูกค้าแล้วดูลอนกระบะนะ อยู่กันแห้งๆ อยู่กันครบถ้วนเลย ไม่มียุบ คันนี้ไม่ใช่รถขนส่ง ไม่ใช่รถขนหนักแน่นอนนะครับ เป็นรถใช้งานภายในครอบครัวนี่แหละครับ คุณลูกค้าแล้วนี่ไม่ใช่ครอบครัวนี่รถองค์กรรถองค์กร คันนี้นะครับ เป็นรถใช้งานในองค์กรไม่ใช่เป็นรถขนส่งนะ ไม่ได้แบบวิ่งขนผักขนผลไม้ ไม่ได้วิ่งขนบรรทุกหนักหรือว่าไม่ได้ขนพวก ไม่ได้วิ่งร่วมกับพวกขนส่งอะพูดง่ายๆนะครับผมรถเป็นรถใช้งานปกติเนาะ liner สวยๆแบบนี้นะครับผมจัดไปได้เลยสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่กันครบถ้วนหมดแชสซีฝั่งนี้เป็นไง เหมือนกันนะครับผมคือรถถ้าเกิดมันตัดแชสซีมา มันจะเป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ แต่คันเนี้ยเขาเรียกว่าแชสซีเดิมๆนะ เนี่ยเลขแชสซีอยู่กันหมดนะ แต่ว่าฝุ่นมันบางนิดนึงเนาะอาจจะมองไม่เห็นนะเห็นไหม มองเห็นเลขแชสซีกันไหมเพราะว่าเดี๋ยวต้องพาไปดูห้องเครื่อง ตอนพาไปดูห้องเครื่องน่าจำเลขกันได้นะครับเจ็ดหกสี่อ่า แบบนี้เลยเห็นไหม ฝั่งคนขับเป็นยังไงคันนี้ กระจกแน่นอนอยู่แล้วนะครับรถสมัยใหม่นะ ปรับแล้วพับไฟฟ้านะครับผมไม่ต้องกังวลเลยนะ โหรถสวยมากคุณลูกค้าเดี๋ยวคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับจะได้ดูหน้าปัดเรือนไมล์ของรถนะครับ อ่านี่บิดมาครึ่งนึงก่อนนะบิดมาเพื่อให้เห็นว่าแบบพวกสัญญาณไฟเนี่ย มันขึ้นปกติหมดนะครับถ้ามีอะไรผิดปกติมันขึ้นเจอแน่นอนนะนี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับชึบเดียวติดนี่เลยครับขึ้นมาแล้วนะครับ Hilux นะ ดูนะครับนี่อัตราใช้น้ำมัน สิบเอ็ด จุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะก็ขึ้นอยู่กับเท้าเราด้วยนะคุณลูกค้า ขึ้นอยู่กับเท้าเราด้วยนะแล้วดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับสวยนะคุณลูกค้า สวยมากแล้วดูเลขไมล์ คันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับไมล์ละหมื่นรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะคุณลูกค้ารถใช้งานน้อยๆแบบนี้เลย รถหกปีใช้งาน แปดหมื่น โลอ่ะน้อยมากนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าเฉลี่ยมันตกหมื่นกว่าโลเองนะต่อปีอ่ะใช่ไหม แล้วดูพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังอย่างดีเลยเดินด้ายแท้นะเดินด้ายแท้แบบนี้ เห็นไหมครับ พวงมาลัยนะครับไม่มีซีดนะครับไม่มีซีดไม่มีจางนะ มี multifunction มาให้เห็นไหมครับนี่เลยนะครับ ปรับนะครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับเพลงนะครับจากพวงมาลัยได้เลยแล้วก็รับรับสายได้เลยนะ มีคนโทรเข้านะครับไม่ต้องก้มไปหยิบโทรศัพท์นะครับไม่ต้องละสายตาออกไปจากถนนนะจะได้เกิดความปลอดภัยนะครับผมสามารถกดรับสายได้เลยตรงนี้เนาะ แต่นะครับแต่นะคุณผู้ชายนะครับโปรดระมัดระวังนะ ถ้ากิ๊กโทรมาอย่ากดตรงนี้นะครับผมอันตรายมากนะครับอันตรายมาก ดูกันที่หน้าจอกันบ้างตรงนี้นะครับเป็นเดิมโรงงานแท้ๆนะคุณลูกค้าเดิมโรงงานแท้ๆเลย การใช้งานนะครับนี่เลือกได้เลยนะมีมีหลายโหมดให้เลือกนะ อันนี้ก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผม กดได้หมดนะเปิดปิดตรงนี้นะคุณลูกค้าเมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดูนะครับเปิดปิดตรงนี้นะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคุณลูกค้าอยากได้แบบไหน อ่าบางคนเนี่ยชอบนะครับบางคนชอบที่จะฟังเพลงบางคนชอบฟังข่าวด้วยฟังเพลงด้วยเนี่ยผมแนะนำเลย เอฟ เอ็ม ง่ายๆไม่ต้องกดเลือกเพลงด้วยนะครับปล่อยให้มันเล่นไปปล่อยให้ดีเจเป็นคนเลือกเพลงให้เรานะเราแค่ต้องเลือกอะไรนี่เลยเลือกขึ้น นี่ วัยรุ่นอย่างผมต้องฟังนี่เลยครับ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เป็นไงสุดยอดเลย จะบอกว่าคันนี้ไม่อยากเปิดลำโพงดังเพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับใน YouTube แบบมันจับเพลงไว้นะมันจับเพลงไหมนะผมเปิดในวิทยุมันก็จับเพลงนะแต่คันนี้ ลำโพงทุกตัวใช้งานได้หมดนะครับผม confirm นะคุณลูกค้า สวยไหมสวยมากนะครับผมแอร์คันนี้นะเป็นแบบ manual นะเป็นลูกค้า manual ข้อดีของแอร์ manual มันก็มีนะคือหนึ่งการ maintenance มันง่ายนะแล้วมันโหใช้ไปเถอะมันมันไม่พังอ่ะ ใช้ไปเถอะมันไม่พัง แล้วเวลาเราขับรถอ่ะเราละมือมาจับอย่างเงี้ยตาไม่ต้องมองละมือมาจับอย่างงี้จับได้เลย ถ้าเป็นแอร์ที่ต้องกด touch screen บางทีมันต้องดูเนาะมันต้องดูมันต้องหันมาดูอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเราขับขับเราคลำคำเราก็จับได้เลย เกียร์นะครับเป็นอัตโนมัตินะดูหัวเกียร์นะสะอาดสะอ้านใสๆนะลูกค้าไม่มีหลุดลอก รถใช้งานน้อยอยู่แล้วนะสภาพดีนะมีปุ่มนี่มาให้ power mode eco mode นะคุณลูกค้า ขับนะครับต้องการอัตราเร่งดีๆนะครับต้องการเร่งแซงดีๆนะครับกดเลยเลย power mode แต่ถ้าขับทางไกลนะครับอยากเดินทางไกลๆสบายๆนะครับจะประหยัดน้ำมันพาลูกพาแฟนไปเที่ยวนะครับอยาก save ค่าน้ำมันกดเลยครับ Eco Mode Eco Mode นะรถทุกวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่ครับ นาฬิกาตรงกลางมีมาให้นาฬิกาตรงกลางมีมาให้นะครับผมเพราะว่าบางครั้งเราเดินทางเนี่ยนะครับบางคันนาฬิกาอยู่ตรงอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เนาะแต่ว่า ในรถเรามีผู้โดยสารด้วยเนาะอ่าบางทีเราส่งแฟนไปทำงานอย่างเงี้ยแฟนบ่นเมื่อไหร่จะถึงจะถึงไปทำงานสายหรือเปล่านี่เลย มีนาฬิกามาให้ดูนะครับจะได้ไม่ต้องบ่นกันนะครับแล้วก็คนด้านหลัง ดูเวลาได้ด้วยใช่ไหมครับ ไฟเป็นยังไงบ้างคันนี้อ่ะให้ดูมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับพวกพื้นฐานพวกนี้ไม่มีปัญหาหรอกครับรถมันคัดเกรดมาอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้นะครับเก็บแว่นตาดำได้นะครับนามบัตรลิปสติกคุณผู้หญิงแป้งตลับเก็บได้เลยนะครับผม นี่นะครับมีมาให้เรียบร้อยใช้งานได้หมด นะครับใช้งานได้หมดฝั่งคนขับไม่มีนะครับแต่ว่าก็มีที่ตรงนี้นะเอาไว้เสียบบัตรใบขับขี่เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมคันนี้นะพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่ารถที่เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลคันนี้ สภาพห้องเครื่องสมบูรณ์แค่ไหนครับผม มาต่อที่ห้องเครื่องครับผมเริ่มกันที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับผมสติกเกอร์เดิมๆเนี่ยอยู่กันครบหมดนะครับ เห็นไหม แล้วสติกเกอร์เนี่ยมันคือมันติดใหม่ได้ลูกค้า ผมไม่ค่อยอยากพาดูหรอก ผมอยากพาดูโครงสร้างมากกว่านะเนี่ยเม็ดอาร์คพวกนี้เห็นไหม ดูคันไหนต้องเหมือนกันหมดนะครับดูคันไหนก็เหมือนกันหมดดู Revo มา สองสาม คันมันก็ต้องเหมือนกันถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเห็นไหมแล้วดูสภาพเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเนี่ยนะครับเห็นไหม มันจะมีสะดุ้งสะดุ้งนิดนึงนะเห็นไหมนี่นะ แล้วซีลไม่ต้องห่วงนะซีลเนี่ยอยู่หมดนะครับเนี่ยซีล อยู่หมดนะ ดูหัวน็อตกันบ้างนะครับหัวน็อต ไม่มีขยับเขยื้อนนะใสๆเลยลูกค้าใสๆเลยนะครับ ส่วนฉนวนนะมันมีคราบ มันมีคราบปกตินะรถใช้งานไม่มีคราบก็แปลกแล้วนะครับผม ดูบริเวณห้องเครื่องกันเห็นไหมนี่ฝาครอบไปอยู่อยู่แล้วเรียบร้อยนะ ระบบสายไฟเดินเรียบร้อยปกติหมดเลยนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มคันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีน้ำไหลอ่ะนะควันดัน ควันดันเอ้ยไม่ใช่ไม่มี น้ำดันควันไหลนะครับผมอ่า สภาพเห็นไหมการเดินสายไฟเรียบร้อยหมดนะแล้วดูลูกค้าดูโครงสร้างรถดีกว่า โครงสร้างรถเดิมๆนี่แหละนะครับที่มัน confirm ว่ารถมันอยู่ในสภาพเรียบร้อยเห็นไหม นี่ เพจนั้นอยู่นะคุณลูกค้าเพจนั้นอยู่เห็นไหมเจ็ดหกสี่คืออะไรเลขแชสซีไงที่เราดูเมื่อกี้ถูกไหม เลขเดียวกันนะครับผมเลขเดียวกันไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะ คันนี้นะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องเครื่องยนต์นะของเหลวนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่แน่นอนนะครับเป็นเกรด หนึ่งหมื่น โลด้วยนะครับผม ตรงไหนที่คุณลูกค้าดูไม่ชัดดูไม่ทันนะครับผมหรือภาพมันไม่ชัดเนี่ยต้องขออภัยนะคุณลูกค้าสามารถทักมาได้นะครับผมส่งรูปให้ได้นะครับผมอยากดูมุมไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมตรงไหนผมพาลูกค้าดูได้ทุกมุมเลยนะครับผม รถสวยมากคุณลูกค้า เข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้กับคันนี้ครับ Toyota Revo สองจุดสี่ อี เป็นยังไงบ้างครับผมพาไปดูรอบคันวันนี้แบบจุใจเลยนะครับผมรถสวยขนาดนี้ไมล์น้อยขนาดนี้ผมกล้าพูดเลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับผมสามารถทักหาผมโทรหาผมได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก นะครับเบอร์นี้คุณลูกค้าโทรหาเราตรงก็ได้หรือว่า add ไลน์แล้วทักมาได้เลยครับผม